สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอร์มาพร้อมกับกล่องนี้นะคะ KDEX ยี่สิบ นะ deck ประกายแสงแห่งมังกรดวงดาว Star Dragon World กับแจ็คไนท์และทาสุคุนั่นเอง อันนี้ออกมาในรูปแบบ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ชุดนี้ก็จะเป็น หนึ่ง กล่องเล่นได้ สอง กล่องเก่งเลย มีการ์ดทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบนะ ก็ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่า deck นี้จะเก่งขนาดไหนมีการ์ดอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย เล่นการ์ดแล้วอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะ เริ่มต้นด้วยตัวหน้ากล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น Star Dragoner Jack Knight นะ มีเป็นการ์ดฟอยล์หนึ่งใบ แล้วก็ไม่ฟอยล์ให้ไปเลย สี่ ใบเต็มๆนะ เป็น monster size สองนะ ชุดนี้ก็ reprint มาจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็มีการ์ดเจ๋งๆ การ์ดเก่งๆ ออกมาเพียบเลย call cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดเรา นำการ์ดหนึ่งใบที่ดูนั้นเข้าสู่ soul ของ monster นี้ นำที่เหลือลงช่อง drop นะ อันนี้ก็เป็น monster size สอง พลัง ห้าพัน กัน ห้าพัน สาม critical เลย มี soul guard ด้วย คอนเซปต์ deck นี้ก็จะเป็น Neo Dragon นะ แล้วก็มี soul guard cost ไหน เข้าไปเพิ่มพลังเพิ่มความสามารถให้กับ Neo Dragon เพียบเลย The Over X Dimension เป็น monster size สาม พลัง แปดพัน กัน หกพัน สอง คีจ่าย สอง gauge นำ monster ไม่เกิน สาม ใบในช่อง drop เราเข้าสู่ soul ของ monster นี้ Act ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดนี้เพื่อให้การ์ดนี้ได้รับ Penetrate หรือ Double Attack จนจบ turn ก็คือถอด หนึ่ง ใบได้ Penetrate ถ้าอยากได้ทั้งคู่ก็ถอดอีก หนึ่ง ใบก็ได้นะ ได้ Double Attack ด้วย ก็มี soul guard ด้วยนะคะ ก็คือถอด หนึ่ง ใบเราเลือกได้ว่าจะเอาอันไหนนะ Vgradation Quantum Ruler อันนี้ให้ สี่ ใบเลยนะ กับ Monster size หนึ่ง พลัง สี่พัน กัน หนึ่งพัน หนึ่ง คี Stardust Brave เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม หากเรามี Neo Dragon ที่มี soul หนึ่งใบหรือมากกว่าในสนาม นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn Sphere Cemetery Dragon Remnant monster size ศูนย์พลัง สามพัน กัน สามพัน หนึ่ง คี call monster นี้ลงสนามช่องซ้ายได้เท่านั้น เมื่อเรา call Neo Dragon จำนวน gauge ที่ต้องจ่ายเป็นค่า call cost ลดลงหนึ่ง จากปกติที่แบบแจ้งในจ่ายสอง gauge หนึ่ง gauge ก็ลดลงได้นะคะ ก็ลด gauge ในการ call ได้ Star Dragoner Luminous Blue Monster size หนึ่งพลัง หนึ่งพัน กัน หนึ่งพัน สอง คิ การ์ดนี้ได้รับ power บวก หนึ่งพัน defense บวก หนึ่งพัน ตามจำนวน soul ของการ์ดในสนามเราทุกใบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น soul ของตัวเองหรือ soul ของเพื่อนข้างๆก็นับหมดเลยนะคะ เมื่อการ์ดนี้โจมตีสามารถนำ monster หนึ่งใบในช่อง drop เราเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon หนึ่งใบในสนาม เพิ่ม soul ให้เพื่อนได้ด้วยนะ เพิ่มให้ตัวเองก็ได้เลือกได้เลยว่าจะเพิ่มให้ใครนะคะ แล้วก็มี soul guard ด้วย Jack Arms J Thruster Monster size หนึ่งพลัง สองพัน กัน สามพัน สอง คิ Thruster Richpon เมื่อการ์ดนี้ถูกนำเข้า soul ของการ์ดที่มีคำว่า Jack Knight ในชื่อการ์ด เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือ เพื่อนำ Jack Arm J Thruster ไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนั้น จากนั้นสลับกองการ์ด ใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ก็คือถ้าเอาอันนี้เข้า soul ปุ๊บ ก็สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อเอาตัวนี้อีกใบหนึ่งเข้าสู่ soul ได้นะคะ ก็คือเพิ่ม soul ไปเลยสองใบเต็มๆ ก็ความสามารถ Cross Knight ก็คือ ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ในสนามก็สามารถนำเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon ได้เลย Dragon Arms Emergence Monster size หนึ่งพลัง สี่พัน กัน หนึ่งพัน สอง คี Counter Act หาก Neo Dragon หนึ่งใบในสนามเรากำลังต่อสู้ เราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อนำการ์ดนี้บนมือหรือในสนามเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon ที่กำลังต่อสู้อยู่ ก็เข้าได้แบบเคาน์เตอร์เลยนะ Jack Arms J Inictor Monster size หนึ่งพลัง สามพัน กัน สองพัน สอง คี ตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ของการ์ดที่มีคำว่า Jack Knight ในชื่อการ์ด การ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่ง แล้วก็มีความสามารถ Cross Knight บาเลคันบาเลตเป็นการ์ดเวทมนต์นะคะ จ่ายหนึ่ง gauge counter ทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งที่มี defense สามพัน หรือต่ำกว่า Speculite Ring counter เลือก Neo Dragon ที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบในสนาม monster นั้นได้รับ Power บวก สามพัน Defense บวก สามพัน และ Counter Attack จนจบการต่อสู้ Earth Barrier ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเรา เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย Dragoner's Beat ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมี buddy เป็น Neo Dragon ที่มีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ด จ่ายหนึ่ง gauge เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่าง เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะคะ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อค้นหา item ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเรานำขึ้นมือและสลับกองการ์ด หรือว่า item หนึ่งใบในสนามเราได้รับ power บวก สองพัน critical บวกหนึ่งจนจบ turn ก็จะหา item หรือว่าจะเพิ่มพลังกับเพิ่ม cri ให้ item ก็ได้นะ โปรโตบาเรีย ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเรา เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge มิราจวิชั่น ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี ถอด soul หนึ่งใบจากนีโอดากอนหนึ่งใบในสนามเราหรือจ่ายสอง gauge ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะถอดแค่หนึ่ง soul หรือจ่ายสอง gauge ก็ได้ เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี และเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ Twin Star Jack and Frank อันนี้เป็น item นะคะ พลัง สี่พัน หนึ่ง คิ จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งได้รับความเสียหายสำเร็จจากความสามารถของการ์ดในสนามเราที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ด สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย อันนี้มี Double Attack ด้วย Star Lancer So Cannon อันนี้เป็น item เช่นกัน พลัง ห้าพัน สอง คิ จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตี เราสามารถถอด soul หนึ่งใบจาก Neo Dragon หนึ่งใบในสนามเรา เพื่อให้การ์ดนี้ได้รับ Power บวก สองพัน และ Penetrate จนจบ turn แล้วก็มี monster ไม้ตาย Jackknife Full Liberate Cannon monster ไม้ตายไซส์สอง พลัง หกพัน กัน หกพัน สอง คีจ่ายสาม gauge และนำการ์ดนี้วางทับ monster Neo Dragon ในสนามเรา และนำการ์ดหนึ่งใบในช่อง drop เราเข้าสู่ soul ของ monster นี้ เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ เราสามารถถอด soul Dragon Arms ไม่เกิน สาม ใบจากการ์ดนี้ เพื่อสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง เท่ากับจำนวนการ์ดที่ถอดออกจาก soul อันนี้มี soul guard ด้วย ก็ถ้าเกิดถอดเต็มๆ สาม ใบก็ยิงไปเลย สาม life Jackknife Astro Gardner monster ไม้ตาย ไซส์สอง พลัง ห้าพัน กัน ห้าพัน สอง คีจ่ายสอง gauge และนำการ์ดนี้วางทับ monster Neo Dragon ในสนามเรา เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ดูการ์ด ห้า ใบบนสุดจากกองการ์ดเรา นำการ์ดหนึ่งใบจากที่ดูนั้นเข้าสู่ soul ของ monster นี้ และที่เหลือนำลงช่อง drop ก็เลือกได้จาก ห้า ใบเลยนะโหเลือกได้เต็มที่ มี soul guard ด้วย แล้วก็ธง Star Dragon World นะคะ ใช้ได้ทั้ง Star Dragon World และ Generic World เลย โอเค อันนี้ก็เป็นชุดเริ่มเริ่มต้นเล่นได้ง่ายๆนะคะ Star Dragon World KDEX ยี่สิบ นะคะ ของแจ็คไนท์และทาสุคุนั่นเอง ใครชอบก็ซื้อไปเล่นได้นะคะ หนึ่งกล่องเล่นได้ สองกล่องเก่งเลย ถ้าอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ vg card shop dot com นะคะ มีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นการ์ดเริ่มต้นเล่นได้ง่ายๆ ชุดเสริมกล่องใส่การ์ด sleeve แล้วก็ playmat สุดเท่ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายลายเลยนะ โอเค ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย